สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยืนยันกดเยอะๆนะคะ วันนี้ดิฉันเสิร์ฟข่าวเก็บตกหมกนาห่อหมกข่าวช้าไปนิดนึงค่ะแต่ยังดีกว่าไม่มาซะเลยมีข่าวเล็กๆน้อยๆที่พยายามเสาะหามาเสิร์ฟคุณคุณให้ได้ชิมห่อหมกหวานมันเผ็ดถึงเครื่องกันค่ะไปดูข่าวแรก ค่ะข่าวแรกแน่นอนที่สุดค่ะเรามาพูดถึงเรื่องอีแตนที่พยายามทำตัวดัดจริตจริตจะก้านเยอะจริงๆในการทำตัวเป็นผู้ดีทั้งๆที่ปกตินี้ความสะทุนมันแล่นพร่านอยู่ในทุกอนูอยู่ในทุกเซลล์ทุกโมเลกุลของร่างกายนะคะแต่ออกมานั่งเตือนน้องว่าเธอเป็นโจทก์เธอจะดิ้นทำไมอย่างนู้นอย่างนี้เธอรู้อยู่แก่ใจใช่ไหมว่าพี่บริสุทธิ์เธอถึงได้ออกอาการร้อนรนเพราะว่าเดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยคนจะได้รู้กันแล้วว่าสิ่งที่เธอพูดเธอโกหกเขาอย่างนู้นอย่างนี้กันนะคะ ซึ่งดิฉันอยากจะบอกว่าคุณมองไม่ออกเลยเหรือว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่ใช่ความกลัว ว่าความจริงจะถูกเปิดเผย แต่มันเป็นความเกลียดชัง ที่เขาเก็บซ่อนไว้ หลายปี ถึงวันนี้มันสุดสายป่านมันระเบิดแล้ว เขาต้องการจะบอกให้คุณรู้ ให้คุณเข้าใจว่าเขาเกลียดคุณ แล้วคุณก็รู้คุณเข้าใจและคุณกำลังกลัวความเกลียดของเขามาก คุณกำลังกลัวความเกลียดของเขาถึงต้องออกมาทำท่าดัดจริตจริตจะก้านทำเป็นผู้ดีสั่งสอนเขาในขณะที่หลายเรื่องที่เขาพูดถึงเรื่องในอดีตของคุณ กับสามีคุณคุณไม่กล้าตอบโต้เลยคุณไม่กล้าตอบโต้เองแต่คุณใช้ผัวน้อยตอบโต้ นี่ชั่วชาติจริงๆค่ะ ค่ะวันนี้ไอ้ขาหมูไปดงดอก ตัวมันเองไม่พูดถึงเลยเรื่องไอ้หลอดเรื่องใครหน้าที่ไปซื้อยาดึกๆดื่นๆขอครึ่งขาเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนให้ห้าขาเพราะเดี๋ยวจะต้องไลฟ์สดสอดแจ้งที่ดำแจ๊ะเล่ามาว่าเรื่องนี้มันไม่เป็นความลับในกกอกทุกคนรู้กันหมด แต่ใครจะพูดเท่านั้นเอง ดำแจ๊ะพูดออกมาแล้วปกติไอ้ขาหมูจะต้องด่าสวนค่ะ สังเกตไหมคะว่าวันนี้สวนเรื่องนั้นเรื่องนี้อีดำแจ๊ะมันมีชู้มันไปคบชู้ชู้เออสอเสือเป็นแอดมินชื่อสอเสืออย่างนู้นอย่างนี้นะคะสารพัดสารเพ ที่จะพูดขึ้นมา เรื่องดำแจ๊ะมีผู้ชายคนอื่นดำแจ๊ะนอกใจบ้านแตกแล้วนู่นนั่นนี่นะคะ แต่เรื่องไอ้หลอด ไม่พูดเลย คล้ายๆเรื่องไหนรู้ไหมคะคล้ายๆเรื่องแชร์ ธรรมศาลา คดีแชร์ธรรมศาลาไอ้ขาหมูไม่เคยตอบโต้ตรงนี้เลยหุบปากเงียบ เรื่องนี้ไอ้หลอดไปพล่านซื้อยา เงียบเหมือนกันค่ะ แต่ปรากฏว่า วันนี้ไปกกอก อีเถิกโดนเรื่องแสงดาวโดนเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องที่เอาเรื่องผัวไปนอนกับผู้หญิงผัวไปทำอะไรกับผู้หญิงคนอื่นมาเล่าให้น้องๆฟังอีเถิกเงียบไม่ตอบตรงนี้ แต่คนที่แหกปากคือผัวน้อย ไอชิดเพิ่งขึ้นไลฟ์เย็นนี้และก็เล่าถึงนิทานอีลิง อีลิงที่หนีผัวไปแซบกับคนอื่น แล้วก็เน้นว่านี่เป็นนิทานนะนี่เป็นนิทานนะอย่างนู้นอย่างนี้อีลิงไม่เอาผัวไปด้วยอีลิงอย่างงู้นอย่างนี้ผัวโวยวายทำเสียงดังชาวบ้านรู้หมด นี่แหละคะลูกผู้ชาย ดำแจ๊ะพูดถึงเรื่องอีเถิกเพราะอีเถิกเป็นคนเล่าเองว่าผัวอีเถิกเป็นอย่างไร แต่คุณพูดถึงดำแจ๊ะอย่างนั้นอย่าบอกนะว่ากูเล่านิทานอีลิงมึงมึงอย่าเดือดร้อนเป็นลูกผู้ชายหน่อยอย่าหน้าตัวเมียค่ะ มีลูกสาวมาอยู่ด้วยทำตัวเป็นพ่อที่ดีอย่าหน้าตัวเมีย รับกันตรงๆที่คุณพูดที่กูเล่านิทานหมายถึงใครรับกันตรงๆเอากันตรงๆดีกว่าค่ะนะ เว้ากันซื่อๆคุณรับเรื่องจากไอ้ขาหมูที่ไม่กล้าตอบโต้เรื่องยาเสพติด อีเถิกที่ไม่กล้าตอบโต้เรื่องแสงดาวไปตบกับแสงดาวใน Family Mart ไม่กล้าตอบโต้โกหกเขาไว้ว่า ผัวเลือกตัวเองเพราะว่าแสงดาว มีผู้ชายคนใหม่ เอาเข้าจริงๆ แสงดาวเขาโดนอีเถิกทำร้ายก็เลยไม่อยากที่จะไปต่อกันกับไอ้ไอ้พวยแล้ว ไอ้พวยถึงกับ เศร้าใจคร่ำครวญถึงแสงดาวแล้วก็เกลียดเมียนับตั้งแต่บัดนั้นอีเถิกไม่แก้อะไรแม้แต่คำเดียว ไม่แก้เลยไม่พูดถึงไม่กล้าพูด ไอ้ขาหมูเหมือนกันไม่พูดถึงไม่กล้าพูด แต่ให้ชิดมาอ้าปากพูด แล้วไอ้ชิดก็พูด โดยที่ไม่มีความละอายแก่ใจ ไม่มีความละอายแก่ใจ เหมือนตอนที่มันเอาทนายตั้มมาอ้างเพื่อที่จะมาด่าดิฉันเนี่ย จนดิฉันต้องเอาจับลูกสาวมันมาสาบานว่ามึงสาบานไหมว่าสิ่งที่มันพูดเป็นความจริง มันก็ไม่กล้าสาบาน งวดนี้อีกเหมือนกันค่ะ ตัวเองนอกใจเมีย เมียจับได้ที่แยกทางกันก็เพราะว่าตัวเองไม่มีความซื่อสัตย์วันนี้มานั่งเล่านิทานถึงอีลิงชิดรู้ความจริงเหรอ ชิดรู้หรือเปล่าว่าตัวเองเป็นผู้ชาย กำลังด่าผู้หญิงใส่ร้ายว่าเขานอกใจผัว ชิดไม่รู้สึกละอายเลยเหรอ ชิดน่าจะรู้ว่าไอ้ขาหมูเป็นคนอย่างไรข้อมูลจากมันน่ะแน่ใจแค่ไหนชิดไม่ต้องดูอะไรดูเรื่อง น้าแต่กับน้าแต่สิ วันนี้แดกอาหารหมากันหมดแล้ว ผู้หญิงไปตามง้อผู้ชายผู้หญิงที่เอาเรื่องมาเปิดโปงเพราะว่าหึงผู้ชายอยากให้ผู้ชายสนใจ ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้ เอาเรื่อง ส่วนตัวของตัวเองเอาเรื่องบนเตียงของตัวเองไปให้เล่าให้ขาหมูฟังไปเล่าให้รถสตอรี่ฟัง แล้วกลายเป็นทุกฝ่ายด่าเธอ ร่านโง่นู่นนั่นนี่โดนหมด ชิดเชื่อสิ่งที่ไอ้ขาหมูเล่าเหรอ หรือชิดรู้เองเห็นเองว่าอีลิงมันไปหาผู้ชายจริงๆมันมีชู้จริงๆชิดไปเห็นตอนไหน ทำไมชิดไม่นึกถึงตัวเองตอนที่นอกใจเมียจนกระทั่งเมียต้องขอแยกทางเอาลูกไปเลี้ยงเอง เรื่องทุกวันนี้มันเกิดขึ้นมาเพราะชิดเป็นคนอย่างไร ที่ชิดไม่ได้อยู่กับลูกเป็นเพราะอะไรชิดน่าจะรู้อยู่แก่ใจดี วันนี้รับงานจากไอ้ขาหมู มานั่งด่าอีลิง อย่าบอกว่าเป็นนิทานค่ะถ้าคุณเป็น หน้าตัวผู้ รับกันมาตรงๆใจคุณรู้อยู่ว่าสิ่งที่คุณพูดคืออะไร ถ้ารับไม่ได้ไปเอาผ้าถุงยายย้อยมาคลุมหัวค่ะเอามาหนุนหัวจะได้เป็นสิริมงคลบ้าง เอาผ้าสิ้นแม่มาหนุนหัวมาโพกหัวจะได้เป็นสิริมงคลจะได้เป็นลูกผู้ชายค่ะ เอฟ ซี เตรียมกระเป๋าฉีกกันเลยนะคะเพราะว่า มีการเตรียมระดมทุนประกันตัวเตรียมระดมทุนค่าสินไหมกันไว้แล้วด้วยการจัดทำพวงมาลัยคล้องคอให้ไอ้พวยกับอีเถิกด้วยการจัดทำช่อดอกไม้ธนบัตรไว้มอบให้ทนายให้ไอ้พวยกับอีเถิกเป็นการระดมทุนรูปแบบหนึ่งเพื่อที่จะให้ไอ้พวยได้มีทุนทรัพย์ในการประกันตัวและในการจ่ายค่าสินไหม วิธีการแหกกระเป๋าหาเงิน แบบง่ายๆคนจัด ได้หัวคิวค่ะ ค่ะวันนี้ช่องเมเดย์ก็ไปรับยากระตุ้นการตกไข่มานะคะเสร็จแล้วก็ได้บอกราคาของยาว่า สองหมื่น กว่านะคะทีนี้ปัญหามันก็คือว่าหมอคาดการว่าจะเก็บไข่ได้เนี่ย ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เมเดย์ก็เลยรีบพูดออกมาว่าถ้ามันตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดนะ เขาจะยกเลิกการเก็บไข่ครั้งนี้คือยอมเสียเงิน สองหมื่น จะต้องไปฟังคำพิพากษาให้ได้ ดิฉันฟังแล้วรู้สึกพิกลพิกลมันเป็นไปได้อยู่สองสามแบบค่ะ คือหนึ่ง แสดงให้ เอฟ ซี พอตอเห็นว่า ฉันรักลุงป้าอย่างแท้จริงฉันยอมสละลูกฉันได้ สอง พูดออกมา เพื่อเป็น คอนเทนต์ ให้อีเถิดต้องแสดงน้ำใจว่าอย่าเลย ทำให้เสร็จเถอะเดี๋ยวไม่มีโอกาสหน้านั่นก็คือไม่อยากจะไปฟังคำพิพากษาแต่หาข้ออ้างไม่ได้ ก็เลยมาเอาข้ออ้างตรงนี้แล้วพูดออกมาก่อนคือพูดไว้ก่อนกลัวว่าพอถึงวันไม่ไปแล้วบอกว่าเพราะว่าตกไข่พอดีต้องไปเก็บตัวเก็บไข่เนี่ยเดี๋ยวคนจะไม่เชื่อกาว่าเป็นข้ออ้างเลยต้องพูดไว้ก่อนพูดให้ทางนั้นรับรู้ไว้ก่อน สาม ตั้งใจทิ้งไข่จริงๆทิ้งสองหมื่นเพราะว่าถ้าได้ไปทำคอนเทนต์ที่ศาล จะได้เงินมากกว่า ถ้าได้ออกมาเล่ามาทำคลิปจะได้เงินมากกว่าเป็นไปได้สามแบบค่ะ ดิฉันค่อนข้างคิดแบบที่สองเหมือนกันเพราะดิฉันเคยพูดไว้ว่าเดี๋ยวพวกนี้เหมือนจะเตรียมสเต็ปนรกเอาไว้ ว่าเดี๋ยวถึงเวลาทำจริงๆมันจะต้องตกวันที่สามสิบเอ็ดแล้วผัวก็จะไปไม่ได้ยังไงก็ต้องอยู่กับเมียเป็นกำลังใจให้กัน นั่นแหละค่ะดิฉันถึงบอกว่าแบบที่สองเนี่ยน่าสนใจว่าพูดไว้ล่วงหน้าพอถึงเวลา ไม่ไปก็จะบอกว่านี่มันตกไข่จริงๆนะนี่มันจำเป็นนะหมอไม่ยอมเลื่อนให้จะต้องเอาไว้ก่อน ดิฉันมองแบบที่สองค่ะก็คือ เป็นคอนเทนต์ที่จะเตรียมเลี่ยงไม่อยากไปฟังคำพิพากษาแต่หาทางออกดีๆไม่ได้เลยต้องออกทางนี้เขาเตรียมสเต็ปนรกนี้ไว้ก่อนแล้วนะคะ ค่ะ เรารู้กันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะว่าบ่าวนุอยากจะทำเพลงก็ไปอ้อนนาทีอ้อน เอฟ ซี ว่าขอทุน ที่จริงมันก็ไม่กี่พันมันประมาณสักเอ่อห้องอัดห้องอะไรรวมเป็ดเสร็จก็น่าจะสักอ่ะหมื่นสองหมื่นไม่เกินนั้น ก็ไปอ้อน เอฟ ซี อยากให้ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ให้ เอฟ ซี ลงทุนให้เพราะก่อนหน้านั้นก็มีการลงทุนให้ร้องเพลงอะไรกันแล้วนะคะก็ได้ยอดวิวได้ยอดจากเออเพลงที่คลิปเพลง ที่ร้องไปพอสมควรค่ะงวดนี้เอาอีกแล้วอยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองอยากเป็นนักร้องอยากร้องเพลงอ้อน เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ลงทุนให้ต้องถามว่าทำ YouTube มาอยู่มาตลอดจนถึงวันนี้ ไม่มีเงินเก็บไม่รู้จักไม่สามารถจะลงทุนได้ด้วยตัวเองเลยหรือ ดิฉันถึงบอกไงคะว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ เลิกกับผัวทิ้งผัวหอบลูกมา จะหวังฝากชีวิตกับคนที่ เหมือน ข้าวเม่าลอยน้ำเท้งเต้งรอให้ปลา ให้ปลาสวายตอดเป็นแพขี้เนี่ย มีอนาคตเหรอคะ เป็น YouTube คลิปก็ไม่ค่อยทำเป็นอะไรก็ไม่ค่อยทำอาชีพ เป็นหลักเป็นแหล่งก็ไม่มี อยากจะทำเพลงอยากเป็นนักร้องก็ต้องอ้อนขอทานขอเงิน เอฟ ซี ไอ้คนที่หอบลูกกระเตงลูกมาหวังฝากชีวิตด้วยทิ้งผัวมาเนี่ย คิดให้ดีนะคะ คิดให้ดี แค่จะทำเพลงเพลงหนึ่งยังต้องคอยขอเงิน เอฟ ซี ต่อไปจะมีชีวิตอยู่จะเลี้ยงดูคุณกับลูกได้อย่างไร คิดดูดีๆ ค่ะคอนเทนต์ดำแจ๊ะ สัมสอนไปหาชู้กำลังดัง ก็จะมีการแซะทุกอย่างเมียพี่ไม่มีชู้นะ แล้วก็ลงภาพไอ้พวยกับอีเถิกชักชวนให้ วันที่สามสิบเอ็ดไปหน้าศาลกัน ดิฉันอยากบอกอย่างนี้นะคะว่า คนในภาพเนี่ยไอ้พวยมันพูดได้ว่าเมียพี่ไม่มีชู้แต่อีเถิกมันพูดได้ไหมคะ ว่าผัวฉันไม่มีชู้มันพูดได้ไหมพูดไม่ได้ค่ะ เมียพี่ไม่มีชู้แต่ผัวกูมีกิ๊ก ที่อีเถิกมันอยากจะพูดนี่แหละค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทำไมพวกคุณถึง คุณเพิ่งพูดกันว่าด่ากันไปด่ากันมามันได้อะไรขึ้นมา ทำไมถึงมาใส่ร้ายให้ร้ายถึงขนาดนั้น ตัวคุณเองก่อนหน้านั้นคุณอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งคุณก็ นอกใจเขา คุณก็ทิ้งเขา ตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้ซื่อสัตย์นะคะเพราะคุณไม่ได้ค่อยซื่อสัตย์ กับคู่ของคุณ คุณฟังเรื่องนี้คุณเลยเชื่อว่าคนอื่นก็มีสันดานแบบพวกคุณหรือเปล่า ถึงเชื่อเป็นตุเป็นตะ ว่าดำแจ๊ะมีชู้ไปหาชู้จริงๆ คุณแน่ใจนะว่าคุณเชื่อ คำของนาทีได้แน่ๆหรือทุกอย่างมันเป็นแค่คอนเทนต์จะจังเวรถ้วยตะไลถามว่าเวลาบอกว่าดิฉันบูลลี่เด็กด่าเด็กและคอนเทนต์ที่พวกคุณทำเนี่ย ดีชิบหายกันเลยใช่ไหม เป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนควรชื่นชมเลยใช่ไหม ใช่ไหมคะ ค่ะพอ อุทัยเนี่ยพูดถึง นักกฎหมาย Google แล้วก็พูดถึงอียานยันเขาว่า นี่ไม่ใช่เป็นทนายหรอกอะไรทุกอย่างที่รู้เรื่องกฎหมายก็ไปเปิด Google เอา ถามว่าการเปิด Google มันก็เหมือนกับพวกคุณที่ต้องเปิดประมวลดูนะคะดิฉันเป็นนักกฎหมาย Google รู้กฎหมายงูปลาปลา จะหามาตราอะไรทีก็ต้องไปค้น Google เพราะไม่มีประมวลอยู่ในมือแต่ถามว่าดิฉันรู้เรื่องพรบการพนันมาตราแปดมากกว่าน้องสาวกับน้องเขยของคุณดิฉันรู้จักว่าพมคืออะไรไอ้คนที่ตีความมาตราแปดไม่ถูกนี่คือน้องสาวน้องเขยคุณที่อวดว่าเนติบัณฑิตไทย แต่ถามว่ากฎหมายเราจำเป็นต้องเรียนจบกฎหมายเป็นทนายความถึงจะอธิบาย ความหมายถ้อยคำของกฎหมายได้ถูกต้อง ต้องเป็นแค่นั้นใช่ไหมคะ ต้องมีแต่ทนายความที่ถึงจะเก่งกว่าพูดแล้วถูกต้อง ใช่ไหม คนอื่นไม่มีสิทธิ์จะรู้กฎหมายเลยคุณไม่เข้าใจเลยว่ากฎหมายมันคือธรรมชาติค่ะ กฎหมายมันจะไม่ถูกบัญญัติขึ้นมาเลยถ้ามนุษย์ทุกคน อยู่ร่วมกันอย่างไม่ก้ำเกินกัน กฎหมายจะไม่เกิดขึ้นทนายไม่ต้องมี แต่ในเมื่อมันมีการก้ำเกินกัน กฎหมายจึงต้องถูกบัญญัติขึ้นและกฎหมายบัญญัติขึ้นจากอะไร จากการอยู่ร่วมกันโดยธรรมชาติแล้วควรจะเคารพกันอย่างไรเพราะฉะนั้น การตีความการรู้กฎหมายเนี่ยเราไปอ่านจาก Google เราไปหาตัวอย่างเราไปดูว่าทนายคนนั้นมีฎีกาอย่างนี้คนอื่นสามารถที่จะตีความแล้วก็พูดถึงกฎหมายได้ดีพอๆกับทนายถ้าเขามีปัญญาและรู้จักศึกษาหยิบยกนำมาพูด พอดิฉันงัดเอาเรื่องพยานหลักฐานอะไรหลายๆอย่างเอาข้อเท็จจริงออกมาพูดกันตอนนี้ออกมาตีว่าอียานมันจะไปรู้อะไรมันก็ค้นมาจาก Google พวกมึงก็จะไปรู้อะไรมึงก็ค้นมาจากประมวลทั้งนั้นแหละ นักกฎหมายเหี้ยอะไรวะพมคืออะไรแม่งยังไม่รู้น้องมึงอะโง่จะตายห่า ส่วนน้องเขยมึงก็มาตราแปดพรบการพนันแม่งตีความมั่วชิบหาย ตักไข่คือสันทนาการไอ้สันขวานไอ้สันดาบพวกมึงนี่จบเนกันมายังไงเนี่ยกูสงสัยจริงๆเลย จบเนวัดลิงขบกันหรือเปล่าเนี่ย พอไอ้อุทัยขึ้นปุ๊บ อิสระก็เอาทันทีเลยนักกฎหมาย Google ไอ้อุทัยบอกว่าถ้าอยากได้ข้อมูลในคดีข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยต้องให้ไปดูช่องอีหนิง ถ้าอยากได้เรื่องกฎหมายต้องไปดูช่องใหม่ชาละวัน คุณรู้ไหมคะว่าตัวจริงใหม่ชาละวันคือใคร รู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน รู้หรือยังว่าเขาอยู่กำแพงเพชร ค่ะช่วงนี้ก็มีการพัฒนาในนา กันอย่างเร่งด่วนนะคะปู เทปูนรอบลานไอจิตหงุดหงูแล้วก็มีการจัดสวนหย่อมใหม่ เอานู่นเอานี่มาตั้งประดับแล้วก็ทำความสะอาดจัดสวนรอบๆเอ่อศาลพระพรหมแต่ศาลพระพรหมยอดก็ยังกุดเหมือนเดิมนะคะแล้วดูเอาต้นมงต้นไม้มาตั้งแต่ดูพื้นสิมีพื้นอยู่อันหนึ่งซึ่งเหมือนกับว่า มีน้ำขังแล้วขึ้นสนิมโสโครกบ้างไม่คิดจะขัดทำความสะอาดนะคะคิดแต่จะเอาต้นไม้ไปประดับอย่างเดียวก็ทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อเตรียมไว้ฉลองวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ เผื่อใจไว้บ้างนะคะว่าถ้าต้องนั่งหยุมหมอยอยู่ใต้ถุนศาลไม่ได้ออกมาฉลองเนี่ยจะทำอย่างไรไม่ได้ออกมารับพวงมาลัยธนบัตรรับช่อดอกไม้ธนบัตรจะทำอย่างไร เตรียมใจไว้บ้างหรือเปล่าคะ ค่ะเมื่อเช้าดิฉันนำเสนอว่าอนุวัฒน์ประกาศแข็งกร้าวว่าไม่รับไอ้พวกย้ายข้าง อย่ามาเลยต่างคนต่างอยู่ เขายอมรับ พวกนี้ไม่ได้กลัวว่าจะมาแย่ง เอฟ ซี ประวัติศาสตร์คือเข้ามาแล้วพอได้ เอฟ ซี แล้วก็จะออกไปเหมือนสุเทพประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยคนพวกนี้เป็นไม้หลักปักขี้เลนเคยด่าลุงด่าป้ามาก่อนตอนนี้เห็นแววว่าลุงป้าจะชนะ ก็เลยอยากจะย้ายฝั่งอยากจะมาเกาะกินกับลุงป้าเพราะว่า เอฟ ซี ลุงป้าเปดีเปหนักกว่าอนุวัฒน์ประกาศโป้งๆชัดเจนนะคะ ป้าหนุ่ยขึ้นไลฟ์กำนี่กำลังไลฟ์อยู่ดิฉันเลยแคปไปได้แค่นี้นะคะ พูดถึงท้าทายว่ามึงจะเอากับกูไหมว่างั้นเถอะ มึงจะฉะกับกูไหม บอกชัดเจนเขาว่าอนุวัฒน์นี่เป็นแค่ไอ้นกกระจอกกูคุยกับลุงป้าแล้วกูได้คุยกับลุงแล้วลุงโอเคกูไปได้ลุงเข้าใจมึงเป็นใครมาแอบอ้างลุงชาอนุวัฒน์อย่างชัดแจ้งนะคะแล้วที่น่ากลัวก็คือว่าดูในคอมเมนต์นะคะ ไอ้เตี้ยหมาตื่น ไปอวยป๋าหนุ่ย ป๋าช่างแม่งไปเปสติกเกอร์ไปอวยป๋าหนุ่ย ไอ้ขาหมู ไปอวยป๋าหนุ่ย ไปเจ้ากี้เจ้าการมาได้เลย เหมือนกับว่า อนุวัฒน์ จะถูกลุม เหมือนกับว่า ไม่เกรงใจ ไม่อนุวัฒน์ไม่ หมาตัวหนึ่งว่างั้นเถอะ เป็นไอ้นกกระจอกอย่างที่ป๋าหนุ่ยว่า แต่ดิฉันมองอย่างนี้ระวังให้ดีนะคะ ไอ้พวยอาจจะไม่สามารถบอกไปตามตรงคือพูดตรงๆว่าอย่ามาเลยใช้ปากอนุวัฒน์แทนให้อนุวัฒน์พูดแทนอนุวัฒน์เป็นตัวติดต่อประสานงานกับระดับ ข้าราชการระดับจังหวัดอะไรพวกนี้ทั้งหมดอนุวัฒน์ทั้งนั้นงานทุกอย่างผ่านอนุวัฒน์อนุวัฒน์ รับเงินท่อน้ำเลี้ยงจาก เอฟ ซี ใหญ่ๆอยู่นะคะ อย่างยายราตรีที่ ทำบุญเป็นล้าน อนุวัฒน์คุม เอฟ ซี พวกนี้ได้อยู่ เรียกว่าพวยต้องเกรงใจแต่พวกคุณประกาศเปิดศึกกับอนุวัฒน์คิดดูดีๆนะคะ อนุวัฒน์มีอิทธิพลกับไอ้พวยพอสมควรนะคะ ลองคิดดูดีๆดิฉัน ไม่เชื่อว่าอนุวัฒน์ ทำสิ่งนี้เพียงลำพัง แต่อนุวัฒน์ ยอมทำตัวเป็นกระบอกเสียงของยูทูบเบอร์ในนาดงดอกทุกคนและก็ของไอ้พวยกับอีเถิกด้วยว่า ไม่อยากให้คนพวกนี้เข้าไปเหยียบในนา คือจะย้ายฝั่งมาได้ อย่าไปยุ่งที่นาเลย ปล่อยให้ที่นาให้ความใกล้ชิดกับไอ้พวยกับอีเถิกเนี่ย มันอยู่เฉพาะคนในนาคนที่เขาสร้างมาด้วยกันตั้งแต่ต้นคนที่ไม่เคยทิ้งไอ้พวย ไปไหนเลยดีกว่าไอ้คนที่ เห็นโอกาสแล้วมาฉวยโอกาส อยากได้จาก เอฟ ซี ไอ้พวย ดิฉันคิดว่าอนุวัฒน์เป็นกระบอกเสียงของทุกๆคนค่ะ ในขณะที่ป๋าหนุ่ยมีใครสนับสนุนพวกรอบนอก ไอ้ขาหมูแน่นอนที่สุด มันต้องการให้ไอ้พวย ฟังแต่มันคนเดียว ถ้าโค่นอนุวัฒน์ได้ ไอ้ขาหมูก็จะยินดี อนุวัฒน์เนิบเนิบนาบจะสู้ไฟแลบอย่างป๋าหนุ่ยได้ยังไงแต่ดิฉันคิดว่าอนุวัฒน์ทำได้ค่ะ เพราะเบื้อง หลังป๋าหนุ่ย เอฟ ซี ตัวใหญ่ที่สนับสนุนเปอยู่ก็คือช่างแม่งแต่ช่างแม่งเปแค่สติ๊กเกอร์ค่ะ ในขณะที่ เอฟ ซี ฝั่งอนุวัฒน์ เปเยอะกว่านั้น เปเยอะกว่านั้นเปให้ในนาเยอะมาก ถ้าพวกคุณแตะต้องอนุวัฒน์ด่าอนุวัฒน์ เอฟ ซี ที่ผ่านทางอนุวัฒน์อาจจะไม่พอใจ อาจจะกลายเป็นศึกของ เอฟ ซี นะคะ คิดดูให้ดีๆจะเปิดศึกกับไอ้นกกระจอกอย่างอนุวัฒน์เนี่ย ไม่แน่จริงช่องเล็กๆเนิบๆนาบๆอย่างนี้ไม่ขึ้นมาเป็นตัวเต็ง แทนหนึ่งกับเมเดได้หรอก